สวัสดีครับนะทริปนี้จะเป็นทริปไป ชายทะเล สัตหีบนะ สัตหีบพัทยาแล้วก็บางแสน นะฮะ วันแรกเราจะไปที่บางแสนก่อน นะ ก็เดี๋ยวไปดูว่า บางแสนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะเป็นแบบไหน นะครับเดี๋ยว ไปเจอกันที่บางแสนเลยโอเคไป บอกกระเป๋าเสร็จยังลูก ทางเข้าหน้าร้านของชาลอตคาเฟ่รีสอร์ทนะฮะที่บางแสน ลมเย็นดีไหมลูก ฮะ ไม่เหรอ
แค่เย็นนะแต่ร้อน
เหรอ ไหนหันหน้าดูหน่อยสิ หิวข้าวยัง อ่ะเดี๋ยวไปเลือกเมนูไป เดี๋ยวไปสั่งข้าวไป ไป เดี๋ยวพ่อไปสั่งอาหารก่อนนะ ไปลุกโอเค เก่งมาก นอนลง หวานไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอข้าว กินอิ่มเสร็จก็ไปที่คาเฟ่ต่อ
ดีมาก แม่ร้านนี้ชื่อมายากา
หืม
ร้านเนี้ย ชื่อมายากา
ชาลอต ชาลอต
ทำไมมันเขียนว่ามายากา
ม้า อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
กาลีเซสเชน
ซ้าย
ถึงแล้วนะฮะ คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม ร้านอยู่ติดกับไอ้เส้น เลียบชายทะเลบางแสนเลยนะ ก็จอดรถตรง เส้นไอ้ชายทะเลนั่นแหละ อันนี้คือหน้าร้านฮะ เป็นไงเหมือนไปญี่ปุ่นเลยไหม
เหมือนแต่ร้อน
ร้อน แล้วทำไมไม่เอาข้างในอ่ะ อาโฟก ทำไมไม่เอาข้างใน ชื่อร้านอะไรนะ โนมิสุกิ ราเมน เอาน้ำมาให้พ่อหน่อยลูก โอเค นี่เมนูชาเขียว สไตล์ญี่ปุ่น บางแสนบีชนะครับ อ่า ไปต่อ ถึงที่พัก สำหรับคืนแรกนะฮะ บูมังกี้ เรียกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ ขอบคุณครับ บูมังกี้บูติกบางแสน เป็นไงบ้าง ว้าว
ไม่มีที่อาบน้ำเหรอ ก็ดีนะ แต่ทำไมมันดูมืดๆจัง
โทนสีห้อง
ดูมืดๆยังไงไม่รู้ นี่เปิดไฟแล้วเหรอ ไม่ฟัง เริ่มมืดแล้ว
เออ
ดูวิวดีกว่า
ไปดูวิว
ไม่มี
อ่ะ นี่พามาดูห้องน้ำ
ดูขารู้นะ
ก็
โอ้บ้านก็จอง
โอเคนะ ก็ดูสะอาดดี ห้องก็
จอง
กว้างขวาง
ก็เขาบอกอยู่แล้วแกนะเมื่อกี้ที่เขาเขียนไว้อะที่เขาให้ให้ลูกค้าเขาเขียนเขาบอกว่าเตรียมกระชากวิญญาณ
มี ตู้เย็น แล้วก็ทีวี ราคาห้องก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท สำหรับห้องครอบครัวพักได้สี่คน
อ่า
ไม่มีคิดค่าเตียงเสริม
อันนี้มีหมดดิ เนี่ย
แม่ตรงนี้ก็มี
ถูกไหม
ไม่รู้หนูไม่เห็นตก
เนาะพ่อก็พ่อก็ว่ามันก็ตรงปกนะ
มีที่ไหน มีไหม
ฮะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะ Hideout Cafe and Restaurant อยู่ละแวกก็ บางแสน กับศรีราชานะฮะ ขับรถมาจากบางแสนก็ประมาณ สิบสี่กิโล ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ร้านออกสไตล์บิดบิด อืม อ่า สวัสดีครับ เพิ่งเข้ามาฮะ
เดี๋ยวเลือกที่นั่งก่อนได้ครับ
ได้ฮะ
ไม่กี่ท่านครับพี่
สี่คนครับ
สี่ใช่ไหมครับ
ครับ เขาเดินล่วงหน้าไปแล้ว
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใครคนนั้นหรือเปล่า
ลูกค้านั่งไหน
บอกฉันทีว่าไม่ใช่
ใช่ครับริมเต็มหมดแล้วครับ
อะไรนะ ยิ้มหน่อยแล้ว
ที่ท่านกันสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรบอกน้องๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับตรงไหน ได้นะครับ ถ้ามันลงได้ <laughs> บอกน้องๆได้นะครับ อะไรนะ อะไรนะใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพอใครใครต่างพากันชอบเธอ เธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่
เดี๋ยว พร้อมออกเดินทาง ของเช้าวันที่สองนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ ตัวเมืองบางแสนนะครับ ที่พัก บูมังกี้ นะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกานะฮะ เดี๋ยวเราจะเช็คอินจากที่นี่เนี่ย ก่อนเที่ยง แล้วก็จะไปหาข้าวกินแถว อ่างเก็บน้ำบางพระนะฮะ แถว แถวบางพระนั่นแหละนะครับ ก็จะมีอยู่หลายร้านนะฮะ รอบอ่าง แล้วก็มีเวลาก็จะไปขับรถวนรอบอ่าง แล้วก็หยุดชมวิวนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะนอนต่อที่ไหน อาจจะเป็นพัทยาหรือสัตหีบ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่อ่างเก็บน้ำเลยครับ